ก็คือหลวงปู่ดี
อืม หลวงปู่ดีนะครับ
อ้อหลวงปู่ดีเนี่ย เป็นเจ้าวาดแรก
องค์แรก
รูปแรกครับผม
รูปแรก
ใช่
ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
เป็นคนสร้างวัด
ใช่ไหมฮะอุ้ยมีคนได้เช็คข้อมูล ครับ ไปไหนต่อนะ
หลวงปู่ดีเป็นเจ้าวาดรูปแรกใช่หรือไม่อะ ครับผม
หลวงปู่ดี บวชที่อื่น
ครับ
ศึกษากับหลายคนมาเจอหลวงปู่มั่น
อืม
อืม
แล้วก็ได้ไปเรียนกับหลวงปู่เสา ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอเค ก็ถือว่าเป็น คนสำคัญมากๆเป็นศิษย์คนสำคัญมากๆของหลวงปู่เสา
ค่ะ
อ่าถือว่าเป็น
อืมครับ
ถือว่าเป็นศิษย์ของหลวงปู่เสาด้วยเป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นด้วย
ใช่ถูกค่ะ
ถูกไหม
ถูกค่ะ
เอ่ออะไรต่อผิดผิดทักท้วงเลยนะครับถ้าผิด หลวงปู่ดี ไม่ได้อยู่ที่นี่ที่เดียว อยู่หลายที่ ใช่ไหมฮะแต่ว่าสาเหตุที่สำคัญที่มาอยู่ที่เนี่ย
ครับพี่
ไฮไลท์ก็คือว่า สมัยก่อนก็คงเป็นป่าอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็คนชาวบ้านแถวนี้นับถือแต่ผี
ครับ อืม
เชื่อแต่แบบสิ่งที่มันงมงาย ก็เลยมีการประชุมใหญ่กันสักครั้ง
ครับ
ที่อื่นนะ
ครับครับ
แล้วก็คุยกัน มีหลวงปู่เสามีหลวงปู่มั่นด้วยแล้วคุยกันว่า ปล่อยไว้อย่างเงี้ยไม่ได้ มันยิ่งทำให้คนหลงงมงาย
ครับ
แล้วก็ไม่มีสัมมาทิฏฐิ ก็เลยจำเป็นจะต้องส่ง
ครับ
พระครูบาอาจารย์ที่ มั่นใจได้มีบารมีเพียงพอแล้วก็มีวิชาที่จะสามารถปราบ
อืม
อะไรพวกนี้ได้ด้วย
ได้ค่ะ
เออยังไงต่อ หลวงปู่ดีก็มาเริ่ม ที่นี่
สร้างที่นี่
อ่าก็มาเริ่มสร้างที่นี่จริงๆท่านน่าจะสร้างหลายวัดแหละหลายๆจังหวัดเลยในในละแวกนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ อืม ครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นจุดไฮไลท์สำคัญ ตอนที่ท่านมา มีชาวบ้านที่ยังไม่มีความรู้เพียงพอ ก็มีการต่อต้านหรือพยายามจะทำร้ายแต่ด้วยความที่ท่านเป็นผู้ทรงกสิณถูกไหม
ครับพี่ อืม
กสิณสิบภพค่ะ
อ่า ท่านมีท่านเป็นผู้ทรงกสิณนั้นท่านแบบว่าไม่มีใครทำอะไรท่านได้อะ
ขอโทษนะครับอันนี้ในฐานะมุมมองกสิณอืม
แล้วก็เขาก็ว่ากันควบคุมได้เลยก็ว่าไปอะไรเงี้ยนะอืมก็แบบกสิณไฟกสิณลมกสิณ
อื มครับ ครับพี่
ความว่างอะไรไม่รู้นั่นแหละนั่นแหละก็ประมาณนั้น
อืมครับ อืม
ก็ท่านก็เป็น ถือว่าเป็นคนสำคัญมากๆคนหนึ่งเลยแล้วก็เก่งมากๆ
มีความเชี่ยวชาญนะ
ประมาณนั้นคือไม่ไม่ได้แค่เก่งอย่างเดียวแต่ว่าท่านเป็นพระที่ ฉลาด <laughs> เรียกว่า
แสดงว่าน่าจะมีทริค
ฉลาดยังไงคะ
มีอุบายในการ ปราบหรือว่าทำให้คนเข้าใจมีสัมมาทิฏฐิที่ถูก ก็เริ่มตั้งรกรากที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ยังไงต่อวะ
ขออนุญาตถามได้ไหมครับถ้าพี่มีบอกว่าท่านมีอุบายต่างๆนี้จะคล้ายๆหลวงปู่พิบูลเคสครั้งก่อนที่เราไปมาไหมครับหมายว่ามีแนวปัญญา ในการสอนคน ประมาณนั้นไหมครับ
คำถามของพี่คืออะไรวะไม่เข้าใจ
ก็คือว่าแบบว่า
ไม่พระทุกรูปครูบาอาจารย์เขาก็ต้องคนที่มีบารมีขนาดนี้แสดงว่าเขาก็ต้องมีอะไรแหละทำไมชาวบ้านถึงให้ความเคารพศรัทธา
ครับผม ครับ
ใช่ไหม
อืมครับผม
คือจริงๆทราบมาว่าหลวงพ่อดีเนี่ยเป็นพระองค์สำคัญเลยในการจัดตั้งหลายๆวัดในอุบลราชธานี
มากมากมากเฮ้ยรู้แล้ว
อ๋อ
ท่านเป็นคนปั้น พระที่เป็นพระนอนที่วัดดอนธาตุ
ใช่ไหมอุ๊ยขอโทษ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 ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ ใช่
อืม
ใช่เพราะว่าวัดดอนท่าเนี่ยหลวงพ่อดีชื่อมาอันดับแรกๆเลย
อ๋อ
ค่ะเราก็กรรมฐานอยู่นั่นนานมาก
สายเดียวกัน สายเดียวกัน
ค่ะหลวงพ่อปู่บูเสาหลวงปู่ดี
วัดดอนธาตุ
อ่าก็คือถือว่าเป็นกำลังสำคัญคนหนึ่งเลยแล้วก็ตอนที่ทำวัดดอนธาตุที่เราไปกันมา
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วจะมีเป็นเป็นพระเป็นพระนอนนะที่อยู่ด้านหลังที่บอกว่าหลวงปู่เสาให้ความเคารพมากๆอ่ะ
อืม
ว่าแบบอ่าจำได้ไหมจำได้ไหม
เป็นพระปัจเจกพุทธ
ใช่ว่าเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าตรงนี้นั่นแหละหลวงปู่ดีเป็นคนปั้น
พุทธเจ้า ค่ะ อืม
อืม
เพราะว่าศิลปะมันแบบแปลกๆนิดนึงค่ะจำได้เลย
อืม คือถ้าน่าจะมีความอาร์ติสอยู่น่าจะน่าจะปั้นน่าจะสร้างแบบหลายที่มากๆอ่ะ
ค่ะ
อืมครับ
โอ้ ถูกไหมถูกใช่
อืมคือพระนอน
อยู่ในหนังสือปฏิปทาหลวง
ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่
อยู่
ปู่มั่น
วันนี้ก็ยังอยู่
อยู่ อืมครับ
คือถือว่าเป็นแบบแม่ทัพหลักคนหนึ่งเลยแหละที่ ไปทำนู่นทำนี่ตั้งรกรากตั้ง
ครับ
มาตรฐานเอาไว้แต่ละที่ว่าจะต้องแบบอยู่ยังไงทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ท่านก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดนะ
ครับ พอสร้างเสร็จแล้วก็ไปสร้างใหม่เรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่แต่ที่นี่ก็เป็นถือว่าเป็นที่สำคัญมากๆที่
ครับ
ตั้งตรงนี้ได้สำเร็จ
อืม
แล้วก็ชาวบ้านก็ให้การโอเค อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีการปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆ เข้าวัดมากขึ้นเนี่ยชาวบ้านก็เข้าวัดมากขึ้น หลังจากที่ท่านสร้างวัดแล้ว
เหมือน
เออ เอ่อเล่าให้ฟังแล้วกันว่าสอนอะไรยังไง
ค่ะ
อย่างนี้เนาะ
อืม
ครับ
หมายถึงว่าอันนี้คือ ไม่บอกว่าเป็นของใครแล้วกันแต่ว่าไม่ต้องซีเรียสนะแล้วถ้ามันนานมันยาวขี้เกียจฟังก็ไม่ต้องฟัง
ตั้งค่ะ
อืม
ตั้งใจฟัง
อะไรอ่ะ อืมอืม ทำไมทำหน้าตั้งใจกันขนาดนั้น
เป็นเด็กเราต้องเป็นผู้ฟังที่ดี
คือในสมัยก่อนใช่ไหม โอ้เราคุยกับใครดีเนี่ย คิดอย่างนี้แล้วกันนะว่า เราคุยถามกันแล้วกันนะ
ครับ
อืม เวลาเรามีความทุกข์ความทุกข์เราเกิดจากอะไร
มักจะ คาดหวังสิ่งใดแล้วไม่สมหวัง
ความอยาก
มีอะไรบ้าง
การไม่เข้าใจธรรมชาติการไม่เข้าใจความจริง
ถูกต้อง บีบบีบคั้นไม่ให้สบายใจ
อ๋อมันคือเราใจเรามันมี กิเลสบางอย่างใช่ป่ะ
ครับ
ใช่ป่ะ กิเลสมีอะไรบ้าง
โลภโกรธหลง
มีโลภโกรธหลงใช่ป่ะ เวลาเราจะ จัดการกับกิเลสความโลภความโกรธความหลงเราทำยังไงกับมัน
เรา ต้องรู้มันก่อน
รู้อะไร
รู้จักไหม
เวลา
รู้สาเหตุ
มีถูกรู้เหตุของมัน รู้เหตุของมันว่าโลภโกรธหลงเกิดได้ยังไงใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
อยู่ดีเราบอกว่า เอ่อมีความโลภความโกรธความหลงแล้วก็ให้จัดการความโลภความโกรธความหลงอ่ะมันทำไม่ได้ใช่ไหม เวลาแบบโกรธแล้วแบบหยุดโกรธหยุดโกรธมันทำไม่ได้เนาะ
ครับ
เราต้องไปจัดการกับสาเหตุมันเนาะ สาเหตุของโลภโกรธหลงคืออะไร
ตัว ตัวเรากับของเรา
เออนั่นคือกิเลสเนาะโลภโกรธหลงเนาะ สาเหตุของมันคือ ความไม่รู้ เราหลงใช่ไหม เราหลงอะไรสักอย่างเนาะ เราหลงเพราะอะไร สาเหตุของความหลงคืออะไร คือเราไม่รู้
เราไม่รู้
ความไม่รู้ คือ อวิชชา
อวิชชา
ถ้าเรารู้เราก็จะไม่หลงใช่ไหม
ค่ะ
ตรงข้ามกับอวิชชาเราจะแก้ไขอวิชชาคือความไม่รู้เนี่ย ได้ยังไง
ด้วยวิชา
ด้วยวิชาใช่วิชาที่ว่าเนี่ย รู้อะไร เอาใหม่ โลภโกรธหลงใช่ไหมสาเหตุของมันคือ เราหลงมัน ใช่ป่ะเราหลงมันหลงอะไรอ่ะ หลงจากที่เราไม่รู้ใช่ไหม
ครับ
เราหลงว่าเราไปยึดนู่นยึดนี่ยึดนั่นแล้วจะให้เราบอกว่าฉันไม่ยึดไม่ยึดไม่ยึด มันก็ทำไม่ได้ ใช่ไหม สาเหตุของมันคืออวิชชาคือความไม่รู้ แก้ด้วยด้วยวิชาคือความรู้ รู้อะไร เออรู้อะไรรู้เอารู้แบบบ้านๆสมัยก่อนอยู่ดีไปพูดมรรคแปดให้ชาวบ้านเขาฟังเขาไม่รู้เรื่องหรอก
อริยสัจ
รู้อะไร รู้กายรู้ใจนี่
อืม
ใช่ป่ะเวลามันทุกข์ทุกข์ที่ไหน
ก็กายนี้ใจนี้
ทุกข์ที่กายที่ใจนี้ใช่ป่ะ
ค่ะ
มันมีแค่กายกับใจเนาะที่ทุกข์ แค่นี้เนาะ
ครับ
ทำยังไงไม่ให้ทุกข์กายกับทุกข์ใจ ก็คือให้รู้ว่ากายกับใจคืออะไรใช่ไหม
อืม
ครับ
เออกายคืออะไรใจคืออะไร
กายก็คือธาตุสี่ใจก็คือ
คือขันธ์ห้าใช่ธาตุสี่ขันธ์ห้า
อืมค่ะ
ใช่ไหม
ครับ
มนุษย์เราเกิดมาจากธาตุสี่ใช่ไหม มนุษย์กินอะไร
สิ่งที่กินเข้าไปก็ดินน้ำลมไฟ
อ่ามนุษย์กินอะไรนะ กินกินสัตว์ก็ได้เนาะ
ครับ
อืม
สัตว์กินอะไร
มีสัตว์กิน
สัตว์ก็กินพืชใช่ไหม
พืช
เพราะนั้นแปลว่าเรากินทุกอย่างมาจากดิน
ธรรมชาติ
ใช่ไหม
อืม
ค่ะ
มันมีดินใช่ปะ
ค่ะ
เกิดเป็นต้นไม้ บางทีเราก็กินผัก
อืม
ถูกปะ
ครับ
บางทีสัตว์ก็ไปกินผักแล้วเราก็กินมัน
อืม
ครับ
อันทุกอย่างล้วนเกิดมาจากดิน
ดิน
ถูกไหม สาเหตุ เหตุและปัจจัยทำให้มันเติบโตได้ก็คือดิน
อืม
น้ำ
อืม
ลมไฟอากาศทั้งหลายแหล่ให้มันครบองค์ประกอบก็เป็นพืชพันธุ์ขึ้นมา
อืม อืม
เราก็กินมัน
อืม
ถูกปะ คำถาม
อืม
เวลาเราตาย เราบอกเรามีธาตุสี่ใช่ปะ
อืม
ดินน้ำลมไฟ อะไรตายก่อน ลม
ลมหมดก่อน
เราหมดลมก่อนใช่ปะ
ค่ะ
ครับ
ถัดจากลมคือ
ไฟ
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 อุณหภูมิร่างกายก็จะหายไฟเราก็จะตัวเย็นใช่ปะ
ครับ
มนุษย์เราจะตัวเย็นถูกไหม
อืม
ครับ
อ่ามีใครพ้นจากนี้ได้ไหมตัวร้อนอุ่นตลอดกาล
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่
พอไฟแล้วอะไรต่อ
น้ำ
น้ำ
น้ำเราก็จะเห็นว่าตัวเราก็จะแห้ง เชื่อว่าถ้าคนเห็นเคยเห็นร่างของหลวงปู่ไหมครับ ตอนท่านเสีย แห้งไหมครับ แห้งเหลือตัวนิดเดียวหรอ ก็แห้งใช่ไหม ธาตุน้ำหาย สุดท้าย
ก็คือดิน
ธาตุดิน ดินก็จะสูญสลายแตกหายไปอะไรก็ว่าไปกลับคืนสู่ ผืนดิน กลับคืนสู่ผืนดินปุ๊บกลายเป็นอาหารของ
สัตว์
เป็นจุลินทรีย์เป็นสัตว์ต้นไม้
อืม อืม
ถูกไหม
ครับ
อืม
เวลาเราเกิดเราเกิดจากอะไร
ดิน
เราเกิดเป็นก้อนก่อนใช่ปะ
น้ำ
ใช่ไหม
อืมค่ะ
ต่อจากดินมี
มีน้ำ
มีน้ำ
ค่ะ
ต่อจากน้ำมี
ไฟ
ไฟ
มีอุณหภูมิมีความรู้สึกเริ่มมีความรู้สึกเนาะ ชอบไม่ชอบอะไรอย่างงี้เนาะมีความรู้สึกต่อจากธาตุไฟคือ
ลม
ลม
ลมใช่ไหม อวัยวะก็ขึ้นมาทั้งหลายแหละเพราะเราตายจาก ลมไฟน้ำดิน
ลมไฟ น้ำดิน
ดิน
แปลว่าไม่ว่าเกิดตอนเราเกิดหรือเราดับไปก็ตามเราล้วนมาจากธรรมชาติใช่ปะ
อืม
อืมครับ
เราเกิดมาจากธรรมชาติเราเกิดมาจากดินเราเกิดมาจากต้นไม้ใบหญ้ากินเข้าไปก็เป็นต้นไม้ใบหญ้าเป็นอาหารทั้งหลายแหล่ เราก็เอาอะไรไปใส่ร่างกายมาหายใจเข้าใช่ปะ
ครับ
ก็เป็นลม ลมเนี่ยไปทำให้เกิด การเผาผลาญ ไปเลี้ยงออกซิเจนเลี้ยงสมอง นู่นนี่นั่นเกิดพลังงานคิดได้ใช่ไหม เวลาคนมันเริ่มคิดได้กิน มันคิดได้แล้วมันรู้แล้วมันเกิดอะไรต่อ มันเกิดชอบแล้ว
อืม
มันเกิดไม่ชอบแล้ว ใช่ป่ะ พอมันมีความรู้สึกแล้วความรู้สึกว่าชอบไม่ชอบ
อืม ครับ
มันก็จำได้ว่าอันนี้มันชอบมันก็จำได้ว่าอันนี้มันไม่ชอบ
อืม
แล้วมันก็คิดต่อว่าชอบแล้วต้องทำยังไงต้องได้มันมา
อืม
แล้วมันก็คิดต่อว่าไม่ชอบจะทำยังไงให้มันหายออกไป
อืม
ก็คือคิดว่าชอบไม่ชอบใช่ไม่ใช่จำได้ด้วยแล้วก็มีความคิดต่อมัน
ได้ ทำยังไง
ถูกป่ะเสร็จแล้วก็มีความรู้สึกรับรู้กับมัน
ครับ
อืม
ใช่ป่ะ
อืม
อืม
แล้วเราไปเอาอะไรกับอีธาตุก้อนๆเนี่ย
อืม
คุณงี้เข้าใจบ่
เข้าใจ
ครับ
อ่า เราเกิดมาจากดินใช่ป่ะดินน้ำไฟลมเวลาเราตายเราตายจากลมไฟ น้ำ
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 แล้วก็ดิน
ดิน
ดิน
แปลว่าเราวนอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราเกิดจากเราไม่มีอะไรใช่ไหม
อืม
เราไม่เคยมีอะไรแต่เราไปแต่งเติมเสริมจากการที่มันไม่มีอะไรแล้วเราบอกว่าเรามีอะไรเราเป็นใครสักคนหนึ่งขึ้นมาแล้วเราก็ชอบไม่ชอบมีปัญหาไหม
อืม
มีละ
มีครับ
เราจำได้ด้วยว่าเราจะต้องจัดการเราอันนี้คือชอบนี้ไม่ชอบมีปัญหาไหม มีแล้วเราก็ยังไปอีกว่าเราจะต้องทำยังไงให้
มีครับ
ทำยังไงดี
ได้ในสิ่งนั้นมามีปัญหาไหม
ครับ
มีเราต้องการว่าไม่อันนี้ไม่ชอบคนนี้ไม่อยากได้สิ่งนี้ก็ผลักออกไปมีปัญหาไหม
มี
ก็มีอีกใช่ป่ะสุดท้ายเราก็มีการรับรู้อีกว่าอันนี้เจ็บอันนี้ไม่ใช่อันนี้หิวอันนี้ไม่ดีอยากได้ในสิ่งนี้มาไม่อยากได้สิ่งนี้มา
อืม
จริงๆมนุษย์ก็มีแค่นี้ใช่ไหม
อืม
อืม ครับ
คนสอนได้ขนาดนี้เทพขนาดไหน
อืม
ไม่มีศัพท์เลยแต่ว่าเป็นความเข้าใจมากๆ
ใช่ป่ะ
ครับ
อืม
เออ เราเรียนรู้มาจากอะไรอ่ะเราก็มาจากแค่นี้แหละคือมนุษย์ก็วนไปวนมาอยู่แค่นี้แหละ เอ้าแล้วคุณไปไหว้อะไรอ่ะคุณไปบวงสรวงไปขออะไรอ่ะ แล้วใครเขาให้ อาชีวิตคุณมา
อืม
ธรรมชาติ
ใช่ป่ะก็เป็นก้อนธาตุก้อนของพ่อกับแม่ใช่ป่ะให้มามันก็คือแล้วพ่อกับแม่เป็นดินน้ำลมไฟเปล่า
ครับ ครับ
เป็น
ก็เป็นเหมือนกันใช่ป่ะมันก็เวียนวนเวียนสู่
เหมือนกัน
โลกใบนี้ไป
มาจาก
ค่ะ
โอ้ยคนสอนนี้ได้โคตรเทพเลยนะนี่
อืม
ใช่ไหม
มากพี่
คิดดูดิ คนไปถามแบบนี้แล้วตอบได้ขนาดนี้ จำเป็นจะต้องแบบศึกษาพระไตรปิฎกแปดหมื่นสี่พันไหม
ไม่จำเป็น
อ่ะตอบได้ขนาดนี้เก่งขนาดไหน
โอ้โหลึกซึ้งมาก
พอละยาวๆ
อยากได้เลยเราคนที่
<laughs> ไม่งงไหม
ไม่งงไม่งงครับเข้าใจง่าย
ไม่งงนะเออ เออ
งง